สวัสดีค่ะ ระหว่างซ้อมเสร็จวันนี้ ช่วงพักมีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวจากพี่วัดนะคะ เลี้ยงทีมงานน้องๆแดนเซอร์ แล้วก็มีน้ำดื่มจากพี่หมิวรัชดาพรนะคะ นี่นะคะ คนเลี้ยงของเรา
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ครับกับ เอาหาหมูน้ำเนื้อผู้ใดกินก่อน
มาควรจะหยิบหลายผู้ทั้งทางสิบ่ได้
มาก่อนได้คลิปหลายมาสุดท้ายได้คลิปหน่อย
โอ้ผู้นี้ก่อนหมู
เบอร์สิบเก้านี่บอก
เออเบอร์สิบเก้าก่อนหมูเลย
ที่สิหิวคักเนาะนี่เนาะอ่าผู้ใดละเบอร์สิบเก้า
แสดงว่าจ้องแต่อยู่เทิงห่าน
ใครละเบอร์สิบเก้าหันหน้ามาเบิ่งดูเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็แซ่บหลาย
ปรุงเองแซ่บเองนะคะ
ที่วัดเหมามาบ่แม่นอันเบอร์สิบเก้านี่สั่งแต่ถึงห้างถึงจังใดนี่เออ
อ๋อนางเป็นผู้ซอย
โอ้
ซอยอัน
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง
มาแม่นมายืนปรุงที่สนดอกเข้าใจผิด
ใส่ตก
ใส่หรือตก
ใส่หรือตก
ก็เลยงงว่าอีหยังใส่อีหยังตก
อิหยังวะเนี่ย สาวว่าลิฮ้อนคักค่ะมื้อนี้ลงมาจากเวทีก็พากัน เป่าท่อพัดลมผู้ละโตใต้เวทีก็มีนะคะ โอ้ ร้านขนมที่เขาใช้เครื่องเสียงเป๊กเป๊กเป๊กพูด หิวกันหมู่บ่นี่ จ้องแต่อยู่เทิงฮ้านแล้ว เอาเลย เอาเลย เชิญแซ่บผู้พึ่งกับหัวก็กินไก่ทอดไปว่างใดนี่ค่ะ
อันนี้ไอด้า
เราเดินไปนู่น
บ่ไปเอาน้ำมู
น้องไอด้า ไม่อาบน้ำเพราะว่าใส่ชุดเดิมตั้งแต่เมื่อวาน
น้องกาดำก็ไม่อาบน้ำ
น้อง น้องกาด
กิมอาบน้ำโดดลงมาจากงานก็ไม่น้ำออกปากคือเขา
อุ้ยเลี้ยงกูน่ะเฮ็ดคือนี่แหละ
น้องมีกี่โมงน้ำ
อีเช็ดออกให้น้องทำไม
นี่ไอด้า
คือเช็ดแบบนั้น
ำได้
เอียนาเกียขึ้นนี้ได้สูตรออก
ได้ใส่แพมเพิร์ดบ่
ไอด้ามี
ใส่มื้อนี้ใส่แพมเพิร์ดบ่
ใส่สูมือ
อ๋อวันนี้ใส่แพมเพิร์ดด้วยนะคะ
ขี้หูมีไหม
ส่วนน้องไอด้าไม่ได้ใส่แพมเพิร์ด
แม่ ขี้หูมีปะนี่ เบิ้งขี้หูไอ้กาดำน้ำบ่
แปลว่ากา
กาดำไม่ขี้หูกาดำออก
อันบ่ซ้ำกัน
แปลว่ากาแปลว่ากาดำเส้นฉันเพื่อนได้กาดำ
วิกาดำใส่ถุงเท้า
ใส่ไปซองเบิ่งอันทางพุ่นกาหยัง
ทำไมไอ้ด้า วิไอ้ด้าเขาตีกิบมาด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ๊ยอันนี้น้องไอริส แล้วน้องออร์แกนบอก
บนรถครับ
โอเคค่ะ
บ่เอาน้องมาจากเทือ
ว่าแม่นไห่เหรอบอกว่าเอาลงรถจักเทือข้างนี้ก็คือเป็นสามจุกนะคะ ถ้าคลิปใดก็ถามหาแต่มานาน้อย มานาน้อยนี่มาถ่ายแล้วนะคะ
หาหมาหาแมวน้ำแน่
เขาหาเห็นอยู่
ลงอยู่สมือ
เคยเห็นซุมือ
โอ้โอ้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า เขาบอกให้ถ่ายเด้อ
ค่ะอย่างไร
ถ่ายคลิปเขาต้องให้นุกเกอร์ถ่ายก่อน
เอา
โอ้ย
ลืม
มันนี้ก็มัดจุกเนี่ยเอาออกด้วย
จากอิหยังตาสิสวดออกมาหรอ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องมานะน้องมาแพง
วันนี้มาส่งไหน ผมแกะ นี่ผมแกะเหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีช่องนุกเกอร์ลำเพลินโชว์ Official วันนี้ก็
หนังผีแหม่ผมแกะสองข้าง
มาถ่ายเป็นคลิปแรกนะคะของวัน
อันนี้สามจุกคุณได้นะ
ลูกผู้ใดสูลูกไผ่เนี่ย
ลูกหนู อันซื้อเอียงกว่า
ไอริส
อาจม
การ์ตูนบอการ์ตูน
อาจม
ลูกก็แม่นา
อะรักแกสอง
อาจมอาจมอา
คือว่าคือกันเนี่ย
ที่ว่านาบาท
จม อาจม
เออ
ยังนะ
อาจม
กินเขาวแล้ว
ผี
กินก่อนแล้วก็ลงแกงลง
ผีอีหยังบุ
ลงทาง
ทางลงไปหากระสองขาอ่อนตอน ลงไปหากระสองขาอ่อนตอน เด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
เออ
โอ้ย
เออ
เอาก็อุ้มลูกเรียนหยอกลูก
เออ
ลูกใหม่
ลูกเธอนั่นแหละ
พัดลมเข่ากล้องแม่ชัวใหญ่
ผมผมมันนี่เด้อสู
เราไปสาเราไปสาผมไง
ผมมันที่ยุ่งผมมันที่ยุ่ง จะไปตะได้จังใด
มีภาษาอย่างแต่แม่กับภาษาจะเพียงหัวเหนียวภาษาไหนมาจับมึงมาดู
อย่ามาทำพี่อะไร
นั่น ไหนไหน
ผมคือว่ามีน้ำหนักแค่
ส่วนนั่นน้องหยือเฮาเอาลูกไปว่างถิ่มไว้แล้วก็ปล่อยถิ่มเลย เอาลูกไปว่างถิ่มแล้วก็บ่ดูแลเลย ตอนนี้เหี่ยวแตกแล้ว
เนี่ย
เลยบ่ใส่แพมเพิร์สให้
ฝากฝาก ฝากย่าเบิง
ฝากยาเบิ้ง
ย่าหลิวเบิง
ได้ข้าวลืมลูกวะ
นี่นะคะวางปุ๊บก็คือ
บ่แม่นบ่งานกันเลยไปเอาถุงเขาลืมไว้บ้างไว้
ไม่ไปดูลูกเลย
อ๋อ
ลืมลูก
กล้วยอยู่ทั้งหลังเธอนะคะเอามาให้เธอ
อัน พอมือใหม่มาทันชินว่ามีลูกลืมลูก
ลืมลูกไปกินเขาวจิ้มลูกไว้เซ้ยตุย
ลืมลูก ฝากผู้อื่นเลี้ยงพอมือใหม่
ขออภัยพ่อมือใหม่นะครับ
เออ พอมือใหม่ขออภัย
คุณน่ะย่าเขาเบิงหุ่น
ยา
แม่
เป็นยาแล้วบัดนี้ยาเหลียวกำลังอั่นถ่ายรูปกับน้องอยู่นะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเราก็ยังคงเลี้ยงเวลาพัก นี่นะคะยาหลิวกำลังเลี้ยงหลานทวดเน่ๆก็กำลังอุ้มกาดำ
พี่ไปทำอะไรมาทำไมเปื้อน
หลีกง่าย
เออแม่นฉันเป็นยิ่งเหล็กอยู่
โตลุงบ่ทันหูว่ามีกล่อง
มาแต่ก่อนหมู่
ผักแบบบุฟเฟ่ต์
เอาเส้นอะไร
ก่อนหมู่จังใดเห็นเธอนางอยู่ใต้ห่านพุ่น
อ๋อ มาแต่ก่อนหมู่อีหลี วิญญาณฉันออกจากร่าง
ฮะ
วิญญาณฉันออกจากร่างมา
คือสิออกจากร่าง
กินน้ำบะหมี่จะไปเพื่อ
อันนี้วิญญาณบ่เนี่ย
เออ กินกินน้ำบะหมี่จะพักเพื่อ
กินไก่ทอดแล้ว อิ่มแล้ว
ทีนี้
กินอีกจั่งใดสิหากออกแล้วนี่อิ่มแฮงอันนี้น้ำบ่มีไผกล้าหยิบ
น้ำฟรีนี่เดี๋ยวของฉันฉันหยิบแล้ว
อืมเอาเลยเอาเลย โอ้ อันนี้ลวกเองเลย
ลวกให้น้ำเนี่ย
ทำการลวกเอง
ลวกซอยกันเขาคือ
คุณครู
เลย
บ่ลวกเองว่าเขาก็เป็น
คุณครูประยมผักใส่ให้นะครับ
เขาก็เป็นแม่ค้าร้าน
คือว่าพักบุ้งวันนี้คือว่าท้องงอกวันนี้โอ้ยลูกไปคือหลายใจเนาะ
จะพันมือมาเนี่ย ตายได้กี่โมง เอามาเด้อสิ ตายเถอะมือ
โอ้ยหนูไม่เข้าแถวลูกทำไมหนูมาหุ่มแม่ล่ะ
แมวเราอยู่นี่ก็
ทำไมหนูมาหุ่มแม่หนูไม่เข้าแถว จักหางแถวอยุใสนะคะ ตอนนี้ ค่ะ
หัวแถวอยู่นี่ค่ะ
ตามหนูได้นะคะหนูแสดงหนังกระเทยไทยบ้านนะคะ
หัวแถวอยู่นี่ค่ะพี่
จริงไหมนี่
จริงๆ ค่ะ
สาว
รอเฮ้ยวันนี้เขาก็มาในธีมหน้าสดเหมือนเดิมนะคะ ไปต่อแถวแหม่มันสิบ่ท่านเขา พูนพูนต่อแถวพูนมันสิบ่ท่าน
ลูกเอาไปให้น้ำก๋วยเตี๋ยวแม่เราก๋วยเตี๋ยวไปให้น้ำ
ส่วนคนนี้นะคะ เขาก็บ่นบ่นอะไรไม่รู้อยู่คนเดียวนะคะ แบบเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาบ่นอะไร
อ๋ออันนี้ไลฟ์สดบ่
สวัสดีครับไลฟ์สดครับ
อ่าฮะ
มาติดท้ายคลิปครับสวัสดีนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม อุ้ยเออเห็นรถพอเขาไม่เห็นหรอกเห็นรถ
นี่ พ่อเขาบ่ได้หัวซ่าลูก แมน
ต้องลาหักคือคือคือเก่ามาก
แสดงว่าทำทำทาหักแมนเพราะว่าน้ำกับบ่อาบให้ใส่สุดเก่าเมื่อวาน
ทำทาหัก วันนี้วันนี้ถักผมเปียให้น้องหรือยัง น้องชื่ออะไรนะ น้องชื่อน้องอะไรนะ
น้องไอด้า
พี่โกวิทบอกว่าทำทาหักคือคือตื่นเช้ามากเอาไปถิ่มว่าสั่น
ไอนะ
น้องชื่อแงด
นี่นะคะ
น้องชื่ออะไร
น้องแงด
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อแงดน้องชื่อแงด
พ่อซื้อเนื้ออันลูกซื้อแงดสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องบึงกับมาชายบรรยากาศตอนพักให้เบิงว่าวันนี้เรามีน้ำฟรีแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงจากพี่วัดนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ